ไก่แมบ จักสิคูนหรือบ่คูนอยู่นำขี้ดินก็มี อยู่ทางพี้ก็มี แมบอยู่ทั่วทีปทั่วแดน ถ้าอีกา ถ้าแหลวบ่ลงมากิน มันสิไปอยู่ไสเนี่ย ไก่คอกน้อยๆ มันจะบ่ล้นบัดนี้ ตั้งแต่แม่มันก็หลายแม่แล้ว บัดลูกคันแหลวบ่กินน่ะ พี่น้องเอ้ย มาเอาไปเลี้ยงซอยนี่เถอะ ที่บ่ออกแล้วสี่แม่ห้าแม่ แมบอยู่อีกสี่ห้าหกแม่อีก ส่วนมากมายังแหลวมากินเบิด เซินเวินเวินเทิงฟ้าพุ้น ลงมา เอาไปบ่น้อยแล้ว ผู้ สว ก็เฮ็ดบ่อนให้ไก่เขี่ยดีดี ทำความสะอาดให้ไก่แล้วบัดนี้ พุ้นแม่ลูกหมู่หนึ่งก็อยู่นำผู้ สว กินแรงงานผู้ สว มาจ้า มาเสียหญ้านำผู้ สว กินต้มไก่ ผู้ทำความสะอาดให้ไก่น้อยกินเหงื่อด้วยพุ้น ไก่ก็วนเล่าดีๆ มาออกกำลังกาย